ในบทนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวข้องกับการแชร์ไฟล์ในอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คือการแชร์ในรูปแบบของ N F S N F S ย่อมาจากคำว่า Network File System ซึ่งในระบบปฏิบัติการ Linux สามารถที่จะแชร์โฟลเดอร์หรือไฟล์ผ่านระบบ Network ได้ ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ iSCSI เป็นส่วนของการแชร์ที่เป็น Block Device แต่ใน N F S จะแตกต่างกันที่ N F S จะทำหน้าที่แชร์โฟลเดอร์หรือแชร์ไฟล์ผ่านตัวระบบ Network โดยมีผู้ให้บริการที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ การติดตั้งใช้งานเริ่มต้นจากการติดตั้งแพ็กเกจที่ชื่อว่า N F S Util ในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ การใช้งานเริ่มต้นจากการติดตั้งแพ็กเกจชื่อว่า N F S util โดยแพ็กเกจนี้นะครับจะทำหน้าที่ให้บริการ File System ให้กับฝั่งของ Client โดยการทำงานนั้นเป็นการระบุ path หรือโฟลเดอร์ที่อยู่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ หลังจากนั้นให้ทำการ Export path ดังกล่าวนะครับผ่านระบบ Network เพื่อให้สามารถที่จะใช้งานได้ หลังจากติดตั้งแพ็กเกจให้เราสร้างโฟลเดอร์ที่จะใช้สำหรับแชร์ ในที่นี้เราตั้งชื่อเป็น N F S Share นะครับ ต่อมาให้ทำการเปลี่ยน owner ของโฟลเดอร์นี้นะครับเป็น N F S Nobody N F S Share ให้ทำการ Enter นะครับ ให้เราลองไปดูไฟล์ etc passwd นะครับ จะมี user คนนี้อยู่นะครับ ซึ่งเป็น anonymous N F S server เมื่อ user จาก client เข้ามา connect ที่เครื่องของ server นะครับ ก็จะได้สิทธิ์เป็น user N F S nobody ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องเปลี่ยน permission ของโฟลเดอร์ที่เราต้องการแชร์ให้ตรงกับ user ของ client ที่จะเข้ามาใช้งาน หลังจากนั้นให้เราไปเพิ่มเติมข้อมูลของไฟล์ที่ชื่อว่า etc export โดยนะครับให้เราระบุชื่อของโฟลเดอร์ที่เราต้องการแชร์ พร้อมทั้งสิทธิ์ หรือผู้ที่สามารถที่จะแชร์ได้ ในกรณีนี้ผมยกตัวอย่างแชร์ให้กับทุกคนที่อยู่ในวงนี้นะครับ โดยมีสิทธิ์ในการใช้งานเป็น read write หลังจากผมใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการ reload นะครับ นี่คือการ reload หากมีความผิดพลาดนะครับ ก็จะแจ้งบอกผมผิดพลาด ใส่ค่าผิด เอาใหม่นะครับ นี่ก็คือการ export ออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่เรา export แล้ว เนื่องจากเป็นการให้บริการเซิร์ฟเวอร์ เราเลยจำเป็นต้องทำการ start service ใช้งานครับ โดยการ enable สอง service ชื่อ rpc bind และ N F S server นะครับ enter หลังจากนั้นให้เราทำการ restart service เมื่อเรา restart service ของ N F S server แล้ว เราก็จะทำการ enable firewall ด้วยการให้การ enable service ที่ชื่อ N F S ได้เลยโดยตรงนะครับ ไม่ต้องระบุพอร์ต เนื่องจาก firewall C M D รู้จัก service ของ N F S อยู่แล้ว เมื่อเราทำการ add service ก็ให้เราทำการ reload นะครับ reload หลังจากที่เราเตรียมเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็ให้เรากลับไปที่ส่วน Client